บทที่หกเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหรติอิสิปะตะเนมิฆาทาเยตตระโขภะควาปัญจววคิเยพิกขูอามันเตสิเทวเมพิกขเวอันตาปัพภาชิเตนะณเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุก,กามาสุคาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุตชะนิโกอนณลิโกอัถักสันหิโตโยจายังอัตกิละมะฐานุโยโคทุกโขอนณลิโยอัณักสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอ,น,เตอนุปคัมมะ มัชชิมาปฏปิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจกขู่กาลนีญาณกาลนีอ네ุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาพิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจกขู่กาลนีญาณกาลนีอุปสมายะ ภินยายะสัมภูทายะนิพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมคโคเสยถียังสัมาทิฏฐิสัมาสังกัปโปสัมาวจาสัมากรรมโตสัมาอาชีโวสัมาวายโมสัมาสติสัมาสมาธิอายังโขสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเะ อภพิสัมพุทธ,ธาจาักขุกัลนีญาณกัลณีอุปสมายะอภินยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอีทงองังโหปนาพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรลาปิทุกขามารณมปิทุกขังโสกะปรลิเทวะ ทุกขะโทมานัสุปายาสาปิทุกขาเอปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยำปิดฉางนะัลพติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุป,ปาทานักขันธาทุกขาอิทงังโขปนาพิขเวทุกขะสม,มุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนพภักภวิกา นันทิราคะสหคตาตัตระตัตราพินันทินีเสย,ยถีเสย,ยถีทางกามะตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโขปนะพิกเวทุกขะนิโ,โรธทอริยสัจจังโยตัสายว,วะตันหายะอเศสะวิลาคานิโ,โรธท จาโคปตินิสโคมุติอันาลโยอิทังโคปนาพิกเวทุกขะนิโลทะคามินีปฏิปทาอริยาสัจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมคโคเสยทียังสัมมาทิฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติ สัมมาสม,มาธิอีทงองออนางทมมุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทธปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอ,อุทธปาธิตามโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปลินเยยันติเมพิกเว ปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมพิกาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยาังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิ วิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาธิอิทังทุกขะสะมุทโยอริยสัจจันติจันติมีพิกเวปุเพอาน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขงปณิธังทุกขะสะมุทธโยอริยสัจจัง หาตพันติเมพิคเวุูเพอะนะนุส,สุเตสุธรรมสุจักขุงอุทปาทิยาณาังอุทาปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขงปนิทางทุกขสมุทโยอ,อยริยสัจจังปาหินันติ เมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธปาธิยานังอุธปาธิปัญญาอุธปาธิว <Yuk>, ิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิอิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิ ตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทรอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมพิกเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาธิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทรอริยสัจจังสัจฉิกันสัจจิกะตันติเมพิกเว ปุเพอนันนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอ ana ุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิตังทุกขะนิโรทคาไมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ ตังโขปนิธางทุกขะนิโรธาคาไมนีปฏิปทาอัเรียสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิธางทุกขะนิโรธาคาไมนีปฏิปทาอัเรียสัจจังพาวิตันติเม ิกขเวปุเพอนนณุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุมอุทธปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวะกีวันจะเมพิกขเวอิเมสุจกตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวัตตังตวาทะสาการังยะถาภูตังยานัทสนังนวิสุ นสุวิสุทธังอกโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมาะเกสัพพรมะเกสัส,ะสะมณะพรามณียปะปัชายะสะเทวะมนุษยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิทสัมพุทโธป,ปัจญญายาสิงยะโตจะโห เมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสาการางังยถาภูตังยานทัสนังวิสุสุดทงังสุวิสุทงังอโหสิอัถาหังพิกเวสัเทวะเกโลเกสัมาละเกสัพพมเก สัสมะนะพรามณียะปะชายะสัทววมนุสสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานนจะปะณะเมทสานังทุอุทาปาทิอากุปปาเมวิมุตติอยมันติมาชาตินัตถานิอุนพพโวติอิทมะโวจักภะควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาพิขูพระคาวโตวพาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจัปปะนะเวยะวียาการะนัสมิงพัญญามาเนอายสมโตโกนทัญยสะวิละชังวีตะมะลังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุทยะ ธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปะวัติเตจะพระควตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัตถะมนุษสาเวสุงเอตัมพระควตาพาลานสียังอิสิปเตปตเนมิทาเยอกนุตตลังธรรมะจักกังปะวัติตังอปปะติวัติตังติยังสัมมณีนวา พรามาเนนะวาเทเีวณวามาเรนะวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานางังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาลาชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงจาตุมมหาลาธิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงตาวะ ติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทมนุษสาเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาติสุตุสิตาเทวาสัทมนุษสาเวสูงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทมนุษสาเวสูงนิมมานรติดังเทวานางสัตว์ทางสุตวา ปัลลนิมิตะวะสกวตีเทวาสัทมนุสาเวสูงปะระนิมิตะวะสกวตินังเทวาสัตทางสุตวาพรหมกาีนะเทวาสัทมนุสาเวสุงเอตัมภะควตาพาลานสียังอ,อิสิปัต,ตเนมิคทาเยอ,อนุตรังธรรมมาจักกัง ปวติตังอปปติวติยังสัมเนนะวาพรมธรรมเนนะวาเทีวนะวามาเลนะวาพรมมุนาวาเกณะจีวาโลกัสมินติอิติหเตนะขะเนนะเตนะมุหุตตะเตนะยาวะ โมโลกาสะโทอัพุธคัตคัชิอยันจัทัสาสะหัดส,สีโลกตาตุสังกัมปิสมก,กัมสมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจากโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกรรมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอัทโขภะควา อุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิหังอายัสมาโตโกนทันยัสะอัญญาโกนทันโยเตว,วะนามังอักหูสีติ